แม่ป้า เจ้าเฮ็ดอิหยังกินบ่มื้อนี้
บ่บ่กูบ่มีแนวอยากแนวหิวกูบ่เฮ็ดแม่มันหยังล่ะกูกินข้าวใส่น้ำปลานี่ล่ะ
เอาเสีย
เออ
บ่มีแนวอยาก
บ่บ่อยากซื่อๆอยู่
เอาเงินเดือนคือออกแล้วบ่คิดอยากกินหยังแซ่บๆ
เอาออกแล้วมันก็สิเป็นอีหยังกูมึงมายากอีหยังนำกู
สิ
เออ
ก็คือจังไห้แล้วซั่นดอก
ให้แล้วก็แล้วไปทนว่า
สิ
สิมาทุ่งมาทวงคืนสิ
บ่ทวง อืมมันเป็นธรรมดาได้นั่งอยู่ซื่อๆก็ได้เงินเดือน
จะมาว่านั่งอยู่ซื่อๆถอกกูปากเมียกปากเปียกเหมือนกุล่ะ
เอา เว้านะเอามาอวดมาโชว์นะบ่ได้ว่าสิมาอันมาโชว์มาอวดดอกให้มันเป็นแรงบันดาลใจให้เพิ่นซื่อ
แรงบันดาลใจหยังก็สร้างแต่แม่นไผสิว่าหยังกูแล้วกูบ่เห็นหน้ามันอยู่ซุมื้อด้วย แล้วมันก็บ่มาเห็นหน้ากูอยู่ซุมื้อแล้วกูสิไปงึดอีหยัง
ๆเพิ่นนึงว่ายายอันนี้ยิ้มบ่
เว้าปันกูสิงึดคนแท้
ยายอันนี้ยิ้มบ่เป็นติว่าซั่น
ยิ้มบ่เป็นล่ะกูก็เป็นของกูจังซี่ล่ะ
เสีย
กูบ่ได้งึดคนได้สิว่ากูงึดคนสิ
เพิ่นว่า
ถ้ากูเห็นหน้าอยู่ซุมื้อกูก็บ่งึดเด้
เสีย
สิไปว่าอีหยังกูบ่เห็นหน้า
คากระดอกเงินตะคนที่เพิ่นมาหักติ
บ่ฮักไผทั้งนั้นล่ะฮักโตกูนี่ล่ะ
บ่ เพิ่นมาหักน่ะแต่เงินเพิ่นเพิ่นบ่ ผู้เพิ่นมาหักกันนะ
แล้วสิไปฮักสิไปงึดเขาเฮ็ดอีหยังเขามาฮักก็ได้ ก็ธรรมดานี่ล่ะ
เสีย เสีย
อืม
จักแล้วเนาะ
ถ้าไผสิมาฮักถ้าไผสิซังกูบ่งึดทั้งนั้นล่ะ
เสีย
เออ สิว่ากูหน้าบูดหน้าเน่าก็เรื่องของเขาแล้วหน้าเขาหวานก็เขาหวานไปซั่นวะ หน้ากูบ่หวานกูก็สิอยู่ของกูไปจังซี่ล่ะ
ก็จังเว้าใหญ่แท้ล่ะบ่เงิดคนว่าซั่นว่านั่น
บ่เงึดแล้วเนาะกูไปเงึดอีหยังคนบ่ได้มาหาเลี้ยงกูด้วย
พุ่นน่ะ
มันจะกูว่าหาเลี้ยงกูเอง
ให้แม่ป้าจะว่าข่อยเออบ่
จะว่าเออแม่มันหยังล่ะกูบ่จักเออจักเอดอก
เอ้าเออกูคือคนบ่เต็มบ่พออันนี้แม่ ก็คือว่าข่อยบ่เต็มบ่พอ
มันก็แม่นความเขาตัวเขาว่าตัวมันจังสิแม่น
หั่นน่ะ
เขาว่าว่าเขาบ่แม่นเขาสิว่าบ่คนน่ะ
เงิดเขาบ่ละบรรดาหันเขามาวางเสีย
บ่
เสีย
เงินไผทั้งนั้นล่ะ
อยู่ดีๆกับหัวจ้ะนะลังเทียกับว่าข่อยแม่ป้า
นั่นล่ะ
จะบ่เต็มติย้ายว่าซั่น
ก็สิแม่นความเขาด้วย เขาจังค่อยสิว่า
เอาจะอยู่น้ำข่อยจะว่าไม่นองเต็มว่าซั่นนะ
ก็ว่ามันบ่เต็มแล้ว มันเต็มมันสิเป็นทรงนี้หรือ
อันเต็มมันที่เป็นตรงนี้ว่าเต็มอย่างก็หาเงินเนี่ยจะใส่อยู่เต็มเต็มอยู่ซั่นนะ
หากูใจอยู่ไสกูก็หาคือกันไหมบ่แม่นกูอยู่ซื่อๆไหม
เสียเอาก็อยู่ซื่อๆเนาะ
กูนั่งอยู่ซื่อกับใครแน่
ขนาดนั่งอยู่ซื่อๆ
ปากกูก็เว้าอยู่งาบงาบอยู่ลังมือกูก็เป็นลมแล้วเป็นลมอีกอยู่ มึงมาว่ากูอยู่ซื่อๆติ
เว้างามๆบ่แม่นแนวดีติ
บ่ กูอยู่ซื่อๆกูยิ่งดี
อยู่ซื่อๆแห่งนี้
อันนี้แล้วเฮ็ดบ่ละมือเนี่ย
อ้าวจักเพิ่นให้ได้เพิ่นแล้วธุระเพิ่นก็ไป
คุณเลยปาจีเพิ่นสิเอาลูกเขยจ้ะเพิ่
ธุระแนวใด
เพิ่นยางมาบอก
นสิได้ลูกเขยแล้วเด้ปาจีอะ
แล้วแล้วแล้วมาเพิ่นแม่ป้าแล้วก็ว่าสิ
ติ
เมื่อใดเตรียมตาเขายังพยางมาบอก
ปาจี